สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามารับชมกับเหรียญอัดจปรทองแดงรัชกาลที่ห้ารุ่นแรกในการผลิตในการสะสมนะครับนี่คือเหรียญจสหนึ่งสองสี่สี่ครับเพื่อนๆเป็นเหรียญอัดนะครับผมขนาดนี้น่าจะประมาณเท่ากับเหรียญห้าบาทนะครับนะน่าจะประมาณเหรียญห้าบาทเป็นเหรียญทองแดงครับเหรียญนี้ผมล้างทำความสะอาดคราบนะครับให้เห็นความคมชัดของเหรียญอย่างชัดเจนนะครับขอบด้านข้างของเหรียญนี้จะเป็นขอบกระบอกขอบเรียบๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้มีการเช่าหาอยู่ที่หลักสิบถึงหลักร้อยสวยๆไม่ผ่านการใช้นี่หลักพันแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรุ่นนี้แต่ต้องสวยจริงนะถึงจะถึงหลักพันได้ใครที่มีแบบนี้นะครับผม อยู่ตามบ้านตามอะไรเนี่ยลองหามานะครับถ้าผ่านใช้เนี่ยเยอะๆเนี่ยมีรอยเนี่ยยังไม่รับนะครับเน้นสภาพสวยๆนะครับในการเช่าหาแบบนี้ก็เช่าหามาอยู่หลักสิบนะครับหลักสิบปลายๆนะครับผมนะปล่อยออกก็อยู่หลักร้อยกว่าๆนะครับตามตามสภาพนะครับอ่าเป็นช่องทางในการทำกำไรมีช่องว่างผมรับแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ นี่คือเหรียญอายุผ่านกาลเวลามาร้อยกว่าปีนะครับต้องบอกก่อนว่าเห็นผิวใสๆแดงๆแบบนี้คือผ่านการล้างมานะครับ ผมล้างคราบมานะเพื่อนๆนะไม่ใช่เหรียญทำใหม่ปั๊มใหม่นะ อ่านี่คือเพิ่งล้างมาเลยนะครับเพิ่งล้างคราบล้างอะไรมาเหรียญเนี่ยมีความคมชัดในมิติแล้ว นี่เห็นไหม อ่าตาจปรนะครับกรุงสยามรัชกาลที่ห้าพลิกมาด้านหลังนี่ก็จะเป็นชนิดราคาเขาจะบอกด้านหลังนี่แหละ อัดอันเฟืองนะครับผมนี่เห็นไหมครับอัดแปดอันเฟืองนะครับ เห็นไหมครับจสหนึ่งสองสี่สี่จะมีด้วยกันสามปีผลิตจสหนึ่งสองสี่สี่จสหนึ่งสองสามหกจสหนึ่งสองสามแปดชนิดอัดนะ อ่าชนิดอัด แต่ถ้าเป็นเหรียญเล็กสุดเนี่ยเหรียญโสรสเนี่ยนะครับผมจะมีด้วยกันสองปีผลิตก็คือหนึ่งสองสามหก หนึ่งสองสี่สี่ แต่ไม่เคยเห็นหนึ่งสองแปดแปดเอ้ยหนึ่งสองสามแปด หนึ่งสองสามแปดไม่เคยเห็นนะครับหนึ่งสองสามแปดนี่จะมีเฉพาะเหรียญ อัดนะครับเหรียญเสี้ยว นะครับผมแล้วก็เหรียญซิกจปรนะครับ จะมีด้วยกันอยู่สามแบบแต่ว่าในรุ่นขนาดเล็กสุดเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นจสหนึ่งสองสามแปดเลย มีการผลิตหรือไม่อย่างไรไม่รู้แต่เท่าที่ผ่านมือผมมาเนี่ย นับไม่ถ้วนเนี่ยสำหรับเหรียญทองแดงแบบเนี้ยผ่านมือผมมาเนี่ยหลายกิโลมากนะครับนับเป็นกิโลเลยแล้วกันเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมชอบเหมามาจาก กลุ่มคนที่เขาดำน้ำหาของใต้น้ำหรือแม้แต่พวกที่เขาเดินเครื่อง นะครับขุดเจอในไหในอะไรเงี้ยผมรับเช่าทีเนี่ยเป็นกิโล นะครับคุยกันเป็นกิโลนะครับไม่ได้คุยกันต่อเหรียญ ช่างมาปุ๊บเนี่ยกิโลเนี้ยกิโลละพันแปดกิโลละสองพันอะไรประมาณนี้คือเช่ามาแบบนี้เพราะเหรียญรุ่นนี้เยอะ นะครับเยอะมากบางบ้านอาจจะมีแค่เหรียญสองเหรียญก็อาจจะคิดว่ามันหายากมันไม่ได้หายากครับ นะมันมีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับแล้วก็ยังพบเจอได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เป็นเหรียญโบราณนะครับขอบกระบอกโบราณนะครับเหรียญอัดถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับสภาพนี้